เราอยู่กับแฟนฝอของเราอะเราไม่เคยต้องใช้ความอดทนเลยเชื่อปะ ไม่ได้อวยตัวเองนะ แต่เป็นเพราะอะไรรู้ไหม เพราะเราอะเจอความเจ็บผิดหวังมาเยอะแหละ จากสายทออะ ข้างในเราอะความคิดเราอะมันก็เลยเปลี่ยนเว้ย เปลี่ยนยังไงรู้ไหม เปลี่ยนคือว่าถ้าเราเริ่มต้นชีวิตใหม่เราจะเลือกคู่ให้ดีที่สุด อะไรเล็กๆน้อยๆที่แม่งรู้สึกตั้งแต่แรกว่ามึงเข้ากับกูไม่ได้เนี่ยกูจะไม่เอา นี่มันเปลี่ยนมาจากจุดนี้เลยเพื่อน เราก็เลยเลือกเว้ย เลือกสิ่งที่มันแมทที่สุดกับชีวิตและความคิดของเรา เราได้แฟนมาเราก็เลยไม่ต้องใช้ความอดทนอะไรเพราะว่าเขาก็รับในตัวเราได้แบบชิลมาก เราไม่ต้องปรับอะไรเราก็รับในตัวเขาได้แบบชิลมากเขาไม่ต้องปรับอะไรคือต่างคนต่างเป็นตัวของตัวเองเขาก็คงจะมีความคิดเหมือนเราเขาเรียกกฎของแรงดึงดูดที่เรามาเจอกันได้ ที่ว่ามันไม่ยากอะเขาเพราะว่าเราเปลี่ยนมาจากข้างในแล้วไง mindset เปลี่ยนหัวใจเปลี่ยน ทำไมเราจะต้องมาผิดพลาดซ้ำๆซากๆทำไมเราจะต้องมาทนเมื่อว่าเราเจอกับสิ่งสิ่งหนึ่งเราคบกับคนคนหนึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยแม่ง อะไรวะแบบเอ๊ะอะมันเป็นความรู้สึกเอ๊ะถ้าเกิดเราเกิดเอ๊ะตอนแรกตั้งเมื่อไหร่นะเฮ้ยอย่าปล่อยผ่าน คำว่าเอ๊ะเนี่ยมันไม่มีหรอก กับคนที่ใช่นะ มันจะใช่ตั้งแต่แรกเลย มันไม่มีหรอกอุ๊ยอะไรอ่ะอุ๊ยน่าเกลียดทำตัวน่าเกลียดอ่ะแต่ก็เออไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเขาก็คงดีขึ้นเฮ้ยอย่าอย่าเด็ดขาดสิ่งนั้นไม่มี ถ้ารู้สึกว่ามันไม่ใช่ตั้งแต่แรกตัดเลยค่ะเพราะเรายังไม่มีความรู้สึกอะไรแล้วเลือก เลือกจนกว่าเราจะเจอสิ่งที่ใช่ที่ดีที่สุดสำหรับเราแล้วเราจะไม่ต้องมาใช้ความอดทนหรืออึดอัดขัดข้องใจใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าอะไร เราเจ็บปวดมาเยอะแล้วเราไม่ต้องจำจำเป็นต้องทนกับสิ่งพวกนี้อีกต่อไปละเพื่อน มันเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องเริ่มต้นใหม่จริงๆเพราะฉะนั้น เลือกให้ดีถ้ามันไม่ดีจริงๆก็อยู่คนเดียวแม่งไปเถอะนะเออจะคนไทยหรือจะเป็นฝรั่งก็นะถ้าหาดีๆไม่ได้ถ้าคิดว่าตัวเองหาที่เข้ากับตัวเองไม่ได้ก็อยู่คนเดียวเถอะอืม